จิ้มลงไปเนี่ยดินที่เราเดินเหยียบไปนี่แหละ เนี่ย เอาขึ้นมามันต้องมีเศษ โครงกระดูกที่ตัวเองเคยทิ้งไว้ เนี่ยเดินเหยียบเดินกลับกุฏิไม่รู้เหยียบกองกระดูกตัวเองกี่กองแล้ว เนี่ย ไอ้เรื่องของจิตเนี่ยถ้ายัง ไม่พ้นออกจากวัฏสงสารเนี่ย มันทับถมกันยิ่งกว่ารากไผ่นะหลวงตามหาบัวท่านเคยเทศไว้อยู่มันตายทับถมทับถมทับถมกัน เกิดตายเกิดตายเนี่ยทับถมทับถมซับสลับซับซ้อนยิ่งกว่ารากไผ่อีก จะบอกให้ มันน่ากลัวขนาดนะถ้าเข้าไปเห็นเหตุแห่งทุกข์จริงๆเข้าไปเห็นการเกิดในระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เห็นวงรอบของมันเนี่ย มันถึงคิดชั่วไม่ได้ไงคิดชั่วมันก็เผาปั๊บแล้ว